คุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำให้มา นอกจากเราจะได้เดินชมแปลงผักนะ แล้วก็ได้ดูสัตว์ต่างๆ ซึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม เดี๋ยววันนี้นะ แม่จะพาลูกเนี่ยไปกินชาบูในฟาร์มผักออร์แกนิกว้าย นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ จากผักที่เป็นผักสดในสวนไปสู่หม้อชาบู
ก็คือเราจะตัดผักพวกนี้ค่ะล้างผักเรียบร้อยไว้ในเรือนผักหรือว่าห้องผักของที่ร้านนะคะ สามารถนำตะกร้าไปตักผักได้เลยค่ะ
ถามนิดนึงร้านนี้นี่มีน้ำซุปกี่ชนิด
ค่ะ มีทั้งหมด 4 ชนิด
น้ำซุปปลานี่คือชนะมากเลยอะแต่ที่เด็ดคุณผู้ชมค่ะ ตัวน้ำซุปมีรสชาติของเขาแล้ว แต่รสชาติเนี่ยไม่ถือว่าเป็นพระเอก พระเอกตัวจริงคือน้ำจิ้ม หมูหมักนี่มันแตกต่างมากเลยอะ นุ่มสิ่งที่เขาหมักอะมันไปเคลือบให้ตัวนุ่มนะทั้งๆที่ตัวหมูเองก็ไม่ได้หนาอยู่แล้วอะยิ่งนุ่มเข้าไปใหญ่เลยอร่อยมากเลยอะบางคนกังวลว่าเอ๊ะแพงไหมอะไรไหมแต่กินแค่นี้อิ่มแบบมากันหลาย ๆ คนก็เหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์อะค่ะ
เราเชื่อว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญของที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีใช่ไหมคะเราก็ต้องสร้างจากพื้นฐานคืออาหารที่เราทานเข้าไป